ทุกคนอยากรู้กันไหมครับว่าในสหรัฐอเมริกาณตอนนี้เนี่ยมีรัฐไหนบ้างที่ยังคงเหลืออยู่ และมีรัฐไหนบ้างนะครับที่โดนซอมบี้ยึดครองไปแล้ว วันนี้ครับผมมีมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอสวัสดีทุกคนก่อนนะพักผ่อนจากหยุดยาวสงกรานต์นะครับก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมกันเนาะทางผมนะครับขอประเดิมด้วยการอัปเดตเนื้อเรื่องของเกม ให้เพื่อนๆได้ทราบแล้วกันว่ามีส่วนใดบ้างของอเมริกานะครับที่ยังเหลืออยู่ และมีรัฐไหนที่เจ๊งไปแล้วละกันเนาะตามนั้นนะครับ ทุกอย่างนะมาจาก Radio Voice ในเกมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะมีโอกาสได้ฟังเหมือนกัน แต่ถามว่าจะมาตอนไหนไม่รู้ตอบไม่ได้ <laughs> มันพูดยากอะคุณเพราะว่ามันสุ่มขึ้นมานะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมรวบรวมมาให้แล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ รัฐที่ 1 ครับ รัฐแคนซัสแซคคอสนะครับเล่าว่าใครก็ตามที่มีเพื่อนหรือครอบครัว อยู่ใกล้กับเมืองวิชิตาขอบอกเลยว่ามึงไม่มีแล้ว เสียใจด้วย นั่นก็แสดงว่าเมืองวิชิตานะครับในรัฐแคนซัสนะล่มสลายไปแล้วนะครับ บางทีแคนซัสทั้งหมดนะครับอาจจะไปแล้วก็ได้ รัฐที่ 2 เทนเนสซีแซคคอสเล่าไว้ว่าในเมืองเมมฟิสตอนนี้โดนน้ำท่วมไปแล้ว ไม่สามารถกู้กลับมาได้ในปัจจุบัน รวมถึงเมืองน็อกซ์วิลล์ก็ล่มสลายไปเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองเมืองนั้นในรัฐเทนเนสซีนะครับไปหมดแล้ว รัฐต่อมาครับรัฐที่ 3 มิสซูรีแซคคอสบอกว่าในตอนนี้เมืองแคนซัสซิตี้โดนไฟไหม้กันจนหมดแล้ว และไม่น่าจะกู้คืนได้ง่าย ๆ รัฐที่ 4 อิลลินอยส์ปัจจุบันนะครับชิคาโกไม่สามารถติดต่อได้ ขาดการติดต่อแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ ไม่มีใครได้รับข่าวมาเลยนะ หรือว่าบางทีในชิคาโกอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับทรัมบูวาเล่ก็มันก็น่าคิดนะ รัฐต่อมาครับวอชิงตันแซคคอสนะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ว่าในเมืองสโปเคนนะครับมี safe zone อยู่ ซึ่งเฮียแกก็ไปดูมาแล้ว สรุปคือเป็น fake news นะครับ และเมืองนี้overrun ไปแล้วเรียบร้อย รัฐที่ 6 มอนทานา ตามข่าวลือจากรัฐที่แล้ว ที่บอกว่ามี safe zone ใช่ไหม เมืองมิสซูล่านะครับก็มีคนบอกว่าเป็น safe zone เหมือนกันแซคคอสก็ไปตรวจสอบเหมือนเช่นกัน ผลสรุปคือเป็น fake news อีกแล้วนะครับ แต่ก็มีบางส่วนนะครับในรัฐมอนทานาเนี่ยที่ยังสามารถยืนหยัดต่อสู้ได้อยู่ในบริเวณตะวันออกของมอนทานานะครับ เพราะงั้นรัฐมอนทานามีคนอยู่รอดแน่นอน รัฐที่ 7 เซาท์ดาโกตาแซคคอสได้ทำการตรวจสอบแล้วในเซาท์ดาโกตาและพบว่ายังมีผู้รอดชีวิตอยู่นะครับ โดยเฉพาะเมืองที่ชื่อว่าซูซิตี้ ต่อไปครับรัฐที่ 8 ลุยเซียนา เมืองที่มีการพูดถึงก็คือนิวออร์ลีนคาเวนนะครับเล่าไปว่าตัวเขาเองกำลังจะออกไปทานข้าวกลางวัน แต่กลับกลายเป็นว่าเจอซอมบี้ตัวแรกซะงั้นนะครับ มันก็พอสรุปได้ว่าลุยเซียนาเนี่ยโดนโจมตีในวันแรกๆเหมือนกันนะครับ Day One Outbreak นั่นเอง รัฐที่ 9 เท็กซัส ในรัฐนี้นะครับมีเมืองที่ชื่อว่าฮิวสตัน และตอนนี้เนี่ยฮิวสตันได้โดนน้ำท่วมไปแล้วเรียบร้อยนะครับล่มสลายเหมือนกัน ต่อมาครับรัฐที่ 10 ฮาวาย ข่าวลือเนี่ยค่อนข้างหนาหูมาก หลายตัวละครในเกมนะครับอยากจะรู้ให้ได้เลยว่าในรัฐฮาวายเนี่ยเป็น safe zone จริงหรือเปล่า ถ้าใช่อาจจะกลายเป็นป้อมปราการของมนุษย์ก็ได้นะครับ และมันน่าจะแข็งแกร่งมากๆ รัฐที่ 11 เนวาดา แซคคอสนะครับได้เดินทางไปที่ลาสเวกัส แต่ไปถึงแล้วเจอแต่ฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่นะครับ เฮียแกเนี่ยทำได้แค่ว่ายืนมองจากตึกสูงๆแค่นั้นเอง เพราะงั้นนะครับลาสเวกัสล่มสลายไปแล้ว สุดท้ายครับรัฐที่ 12 นิวยอร์ก เคมี่แบแอสนะครับเล่าไว้ว่าตัวเธอเองเนี่ยได้เจอซอมบี้ตัวแรกในย่านที่ชื่อว่ากรีนพอยต์ซึ่งก็แสดงว่านิวยอร์กนะครับโดนโจมตีในวันแรกเหมือนกันนะ โอเคครับ ยังเหลืออีก 38 รัฐนะครับที่ผมไม่ได้พูด เพราะว่ามันไม่สามารถหาข้อมูลได้เลยว่ารัฐที่เหลือเป็นไงบ้างแล้ว แต่คาดว่าคงโดนถล่มหนักเหมือนกันได้แหละ มันคงไม่รอดหรอกสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม